สวัสดีครับพบกับแอดแท่นะครับกับหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันเสาร์ที่สิบแปดธันวาคม ผลงวดก่อนนะครับผมมาเลย์ออก สี่แปดเจ็ดสี่ศูนย์ เด่นมาเลย์วันนี้เด่นนะครับสามสี่ มากับ ห้าหกหนึ่งแปดนะครับ สามมาสามสี่สามห้าสามหก สามหนึ่งสามแปดนะครับ สี่มาสี่ห้าครับสี่หกสี่แปด สี่หนึ่ง ร้อยนะครับผมหลักร้อยศูนย์ครับ ศูนย์สามสี่นะครับศูนย์สามห้า ศูนย์สามหกศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามแปด ศูนย์สี่ห้านะครับศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่แปด เน้นนะครับผม สามสี่ครับสามห้าสามหก ศูนย์สามสี่ครับศูนย์สามห้าแล้วก็ศูนย์สามหก สำหรับหวยมาเลย์นะครับเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมวันเสาร์ถ้าใครชอบนะครับก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ครับ